สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเก่าๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดี วันนี้นะคะจัดมาถึงสองเหรียญนะคะ สภาพดีทั้งสองเหรียญค่ะ เลือกได้เลยนะคะว่าจะรับเหรียญไหนหรือถ้าท่านใดนะคะ ต้องการรับทั้งสองเหรียญก็จัดเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวยๆอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญห้าบาทพระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะ วันนี้จัดมาถึงสองเหรียญนะคะ สภาพก็สวยทั้งสองเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ ผิวสวยผิวเดิมเลยนะคะ ผิวเป็นทองเลยนะคะ แต่เป็นแค่กระไหล่นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญห้าบาทนะคะ พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ สภาพดีนะคะ สองเหรียญอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดีซองเดิม วันนี้นะคะจัดมาถึงสองเหรียญนะคะ สภาพดีทั้งสองเหรียญ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ได้ซองเดิมๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะคะสองเหรียญซองเดิมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ นะเก็บนะสะสมนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาบารมีสิริจันโทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้เดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลาบารมีสิริจันโทนะคะ สภาพดีสวยเดิมเหรียญนี้ขอที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสสยรุ่นดารากาชาติวัดบวรนิเวศวิหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญสสยรุ่นดารากาชาติสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาติปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพดีวันนี้นะคะจัดมาถึงสองเหรียญนะคะสภาพดีทั้งสองเหรียญค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมแบบนี้ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะองค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาติสภาพดีสองเหรียญนี้ขอที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เพิ่มป้องอ้อยนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาจังหวัดอยุธยาไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรเก่าสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรเก่าสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนพุทธซ้อนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนพุทธซ้อนหลวงปู่หลิวสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่ามากๆนะคะสำหรับเหรียญนี้สภาพใช้นะคะห่วงเชื่อมนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเก่าๆสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีออกวัดขุนสงนะคะค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนออกวัดขุนสงนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาเล็กหลวงปู่ทวดกระไหลทองลงยาลอสอสองร้อยสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองลงยาลอสอสองร้อยหลวงปู่ทวดสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรุ่นกันนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วัดเนินสุวรรณจังหวัดสงขลาสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะผิวสวยผิวเดิมเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นกันนิวเคลียร์สภาพสวยเหรียญนี้ขอที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้าร้อยแปด สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะมีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้าสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นพิเศษสภาพดีสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะสภาพดีเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะสวยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะสภาพดีเดิมๆเหรียญนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ